ไหน
ป๊า
สวัสดีค่ะ
ด
สวัสดีครับ
ได้โทรศัพท์ใหม่แล้วเหรอ
เอ้ ยอ่ะหนูไม่นอนเหรอตอนกลางวันอ่ะ
เอ๊ะ ไม่นอนกลางวันเหรอ
นอนตอนกลางคืนแล้วค่ะ
โอ
เอ้ อเพิ่นปรับตัวได้แล้วตัวนี้
แจ๋วแจ๋ว
ไหนโทรศัพท์ใหม่น่ะ ซื้อแล้วเหรอ
กำลังพูดอยู่
นุ่นหนูพูดอยู่
เอาบ่เออใช่เนาะ
ค่ะ
เออแม่ลืมขอโทษ
ซื้อ ซื้อไอโฟนอะไร
iPhone 15 Pro ค่ะ
ป๊าด
ว้า ว
เก่งเถอะวะ
พอแล้วพอแล้ว
เงินหนูหมดแอดแลนด์เลยอ่ะ
เบิดแล้วแหล้วเจ้าของซื้อโทรศัพท์เนาะ
เล่นเบิร์ดแอดแลดพะนะ
จักบาทบ่จักบาท
เอ่อสามสามหมื่นแปดครับ
ป๊าด
แล้วก็ซื้อสายชาร์จซื้ออะไรอีกก็น่าจะเยอะ
อืม คือเคลียร์ดีไง
เก่งเก่งเก่งหาเงินซื้อโทรศัพท์เองมาตรฐาน
เออ คิดถึงแม่ไหม
คิดถึงไหม
คิดถึงมากเลยค่ะ
โอ้ยเสียดายเมื่อคืนแพรวาไม่ได้มาเล่นขี้ตมกับแม่ด้วย
เฮ้ยเมื่อคืนตมขี้ตมเละเทะเลย
เออ
เอ้ยคือหน้าตาสดใสแท้วะ
เมื่ออยู่เฮือนมือเดียวขึ้นหน้าบ้านแล้วลูก
กินข้าวมาเมื่อกี้ค่ะ
กินข้าวหลายติ
แม่ไปไหนคะแม่ตึมไปไหน
แม่เออซักผ้ากำลังเก็บผ้าค่ะ
เอาคือบ่ไปซักช่วยแม่
ซักจนเสร็จ เก็บแล้วจนเก็บแล้วค่ะ
เออ โทรศัพท์โทรศัพท์ใหม่หน้าตาสดใสทวัง ใส่เสื้อไม่แน่นพร้อมด้วยนี่
เออ
<laughs> เพิ่นอยากได้เสื้อตัวนี้ ว่าว้ายว่าเขาเซ็ตกันเลยกับอัน กับกระโปรงที่มีน่ะเออ
กับกระโปรงลายเพิ่นนะ เออ
หนูใส่เสื้อข้างใน
เออเออใส่ไว้ใส่ไว้ปิดดีๆ
พิงวิ่งพิงวิ่ง
เอ้ยคิดถึงทุกคนไหมลูก มีแต่คนจมหาอีหลา
คิดถึงทุกคนเลยค่ะ
มีแต่คนจมหา มีแต่คนว่าหลังเวทีเงียบมากเมื่อคืน
เงียบเหงามาก
ไม่มีคนบ่มีคนแล่นตำหน้าตำหลังว่าซั้นเขาว่า
อ่า
พ่อเหลิมอยู่ไหนคะ
อยู่บ้านลุงแคมป์
จำลุงแคมป์ได้ไหม
จำบ่ได้ดอก
จำอะไรเพิ่นนอนก่อน
หน้าบานแล้ว
เฮ้ ย
<laughs> อ้วนเด้
นาบาท
อย่าให้มันอ้วนกว่านี้เด้อ
เจอกันวันไหนนะสิบเจ็ดป่ะ
ตา
เจอกันสิบเจ็ด
พี่พิงวิ่งมาแล้ว
พี่พิงวิง ว่า
เจอกันสิบเจ็ด เจอกันรอบนี้ให้มันสูงได้ร้อยห้าสิบ
โอ๊ย
เฮ้ยหมดแล้วไปแล้วแม่ไปกินข้าวแล้ว
กินข้าวก่อน บ๊ายบาย
หนูนอนกอดเด้
เอ้ยแค่แบ้เพิ่นนะ
เออแค่แบบพี่โมดเอาให้
โอ้ โทรศัพท์ร้อนจีเลย
ไปกินข้าวแล้วนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืม